วาดองค์สิริกิติ์กันต่อดีกว่า ผมว่าผมจะปิดทองด้วยนะเนี่ย จะมีตังค์ปิดทองคำแท้ไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับ ก็เห็นน้องๆในเพาะช่างทำลายรถน้ำกันเยอะหอระดานเราแม่งมีเป็นกิโลเลย ไปซื้อฝักส้มปล่อย กาวกระถิน มาทำหอมาทำหอระดานทำลายรถน้ำดีไหมเนี่ย <laughs> น้องๆที่พอช่างสร้างไปเหลือเกิน โอเคครับ ผมอยู่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ มาทำงานแล้ว เดี๋ยวโปสการ์ดวางด้วย ครับผม มาลุยงานกันดีกว่า ขอให้องค์สิริกิติ์สู่สวรรคาลัยครับ เด็กสิงห์ก็ทำได้แค่นี้แหละครับ โอเคครับ อยู่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีกล่าวขอบคุณส่วนห่างเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีที่มาส่งมาบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ ขอบคุณคุมความประพฤติครับที่ดูแลอย่างดีครับ ผมก็ชอบเครียดถ้าเกิดอยู่ในหน่วยงานเนี่ยเหมือนนักโทษแต่เข้าไปก็หัวเราะกันอะไรเงี้ย ก็เขาก็ให้ปนกันหมดเลย คนเสพยาคนอะไรเงี้ย ขับขี่ชนกันอะไรเงี้ย ให้อยู่ร่วมกันหมดเลย ผมก็ ก็คุยเล่นกันทุกคนทุกคนอ้าวอาจารย์โน้ต <laughs> โชว์ฟันหลอ <laughs> ให้ทุกคนดู <laughs> ตลอดเลย โอเคครับ ก็หัวเราะกันอยู่เลยนะผม <laughs> คุมความประพฤติ ก็อะไร เอ้า ตรวจเยี่ยว ใครคิดว่ามียาเสพติดบ้าง วันนี้ตรวจเยี่ยว หัวเราะกันเต็มเลยตรงไหน <laughs> แต่เห็นดูเขาโดนกันสองคนไหมพวกพี่ๆที่ดูดยา โอเคครับ หรือเป็นเพราะผมเนี่ยวันนั้นมาส่งผมไปในเมืองเนี่ย พอคุมความประพฤติเสร็จพวกพี่ดูดยา แล้วก็ดีนะผมไม่ตรวจเยี่ยววันนี้ วันนี้เล่นมาเต็มแม็กเลย <laughs> คุยเล่นกันอย่างกินขนมอะไรกันเลยนะเนี่ย ครับก็เป็นเรื่องของพี่ๆคุมความประพฤติเรื่องยาเสพติด แต่ผมเรื่องไอ้นี่นะอุบัติเหตุรถชนกัน โอเคครับ มา ลุยงานองค์สิริกิติ์กันดีกว่า จะได้จบงาน เดี๋ยวผมวางโปสการ์ดด้วย โอ้โห ไม่ได้วางโปสการ์ดอ่ะเดี๋ยวคอยดูคลิปหน้าผมหยุดแล้ว อยู่บิ๊กซีใหญ่บุรีครับ วันนี้ก็ลืมเปิดร้านร้านพุทธศิลป์ สามดี คุณนนท์ลพบุรี ลืมเปิดร้านที่ร้านอีก โอเคครับ อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าสู้ไม่ไหว ก็ต่อรองได้นะครับ หรืออยากให้เกิน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ต้องมีเลขเก้าอยู่ด้วย หัวใจหลัก จะมากหรือจะน้อยต้องมีเลขเก้าอยู่ด้วย จะ หัวใจหลักห้ามเดือดร้อนกับตัวเอง และครอบครัวนะครับ ขอให้องค์สิริกิติ์สู่สวรรคาลัยครับโน้ตอยู่แล้ว วาดต่อแล้ว